กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมเฉลาพวงไลสมาชิกวุฒิสภา ผมมีประเด็น นิดเดียวท่านประธาน ประเด็นเรื่องผู้สนับสนุนกองทุนกสศ กองทุนกสศเนี่ยถือว่ามีความสามารถที่ไปขอสนับสนุนเพื่อมาจัดการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในส่วนนี้อยากจะทราบว่ากองทุนเหล่านี้ เอกชนเขาให้มานะครับพอจะเปิดเผยข้อมูลได้ไหมครับ ประเด็นที่สองผมถามสอบถามว่ากองทุน ครูเพื่อแผ่นดินน่ะขณะนี้ ยังมีหรือครับตอนนี้ ผมก็สงสัยเมื่อก่อนที่สมัยผมทำไว้อะ รู้รู้สึกว่าสอบถามทางกระทรวงศึกษาธิการ ว่าก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนกันกองทุนทั้งอุปกรณ์พวกอะไรเนี่ย จึงกลับเรียนท่านประธานจะทราบข้อมูลเพียงเท่านี้ขอบคุณมากท่านประธาน
ขอบคุณท่านเฉลาพวงมาลัยหน่วยงานคงต้องตอบเพิ่มเติมนะฮะเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ครับ รายรายนามของหน่วยงานที่มีการบริจาคเงินเข้ามาที่กสศเราจะมีการเผยแพร่อยู่บนทางเว็บไซต์ของกสศครับแล้วทรัพยากรเหล่านี้ที่มีการบริจาคมาเอกชนเหล่านี้จะได้สิทธิลดหย่อนภาษีสองเท่าซึ่งต้องกราบเรียนว่าเรากสศในปัจจุบันยังได้สิทธิลดหย่อนภาษีสองเท่าต้องต่ออายุโดยที่ สิทธิปัจจุบันจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับเราก็จะพยายามเอาผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นตรงนี้ไปใช้สนับสนุนการขอรัฐบาลให้มีโอกาสต่ออายุการลดหย่อนภาษีสองเท่านี้ต่อไปและการทำงานในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับกองทุนครูเมื่อสักครู่นั้นเป็นอยู่ในร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติครับที่กสศเห็นว่ามีชื่อของกสศอยู่ในร่างพระราชบัญญัติในมาตราตรงนี้ด้วยว่าให้ไปอยู่ในคณะกรรมการบริหารซึ่งทางกสศก็จะน้อมรับยินดีที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปครับผมเมื่อกี้ผมตกไปประเด็นหนึ่งของท่านท่านสวจเด็จว่าทางกสศเนี่ยเรามีการทำงานเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำในการให้เงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไขเงื่อนไขที่เราติดตามมีเพียงแค่สองเงื่อนไขครับคืออัตราการมาเรียนไม่ให้ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบแล้วก็มีพัฒนาการทางร่างกายที่สอดคล้องตามพัฒนาการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกำหนดเอาไว้เช่นน้ำหนักส่วนสูงเป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเป็นการไปทำให้เด็กได้รับผลกระทบอะไรแต่เป็นเงื่อนไขที่เด็กเยาวชนเหล่านี้จำเป็นจะต้องดำเนินการให้ได้อยู่แล้วจึงเป็นการทำงานเพื่อให้มุ่งหวังว่าเมื่อสนับสนุนเงินไปแล้วป้องกันไม่ให้เขาหลุดออกจากระบบการศึกษาไปครับอันนี้เป็นแนวทางการทำงานเรื่องเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไขครับขอบคุณครับ